รถถัง TVDE 10 ประจำปี 2025 ได้สร้างความฮือฮาในวงการกลาโหมและเทคโนโลยีทั่วโลก ด้วยการผสานพลังแห่งการทำลายล้างอันล้ำสมัยเข้ากับปัญญาประดิษฐ์ AI และความคล่องตัวที่ไม่เคยมีมาก่อน รถถังรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงก้าวต่อไปของยุทโธปกรณ์หนัก แต่คือการก้าวกระโดดสู่ยุคใหม่ขององค์การรบในสนามรบ ถูกพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของวิศวกรชั้นนำ ผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์เนติก และนักวางกลยุทธ์ทางทหารเพื่อให้ได้มาซึ่งรถถังที่ทั้งแข็งแกร่ง ฉลาดและปรับตัวได้อย่างเหนือชั้น รูปลักษณ์ภายนอกของ TVDE 10 นั้นให้ความรู้สึกเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ด้วยดีไซน์กรอบภายนอกที่เพรียวบางและสามารถเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อม กรอบภายนอกผลิตจากวัสดุนาโนเซรามิกผสมเหล็กขั้นสูง ซึ่งสามารถดูดซับแรงกระแทกจากกระสุนและซ่อมแซมตัวเองจากความเสียหายระดับผิวได้ในเวลาจริง ช่วยให้รถถังสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นโดยไม่ต้องถอนตัวเพราะเสียหาย อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีพรางตัวจากคลื่นความร้อนและเรดาร์ทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับฉายาว่า รถถังผี จากหน่วยข่าวกรองหลายประเทศ ภายในเครื่องยนต์ TVDE 10 ถูกขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดผสมผสานระหว่างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กและมอเตอร์ไฟฟ้าแบบเทอร์ไบน์ให้ระยะทำการไกลถึง 5,000 กิโลเมตรต่อการเติมพลังงานหนึ่งครั้ง พร้อมความสามารถในการเคลื่อนที่เงียบอย่างเหลือเชื่อ ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในภารกิจลับ ด้านความเร็วรถถังสามารถวิ่งได้ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศขรุขระ และทะยานถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบด้วยระบบกันสะเทือนแบบอัจฉริยะและเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพภูมิประเทศ รถสามารถปรับการทรงตัวและแรงยึดเกาะตามสภาพพื้นผิวได้โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าดิบเมืองหรือพื้นที่น้ำแข็ง อาวุธของ TVDE 10 คือจุดเด่นที่สุดมาพร้อมปืนรางแม่เหล็กขนาด 140 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนความเร็วสูงทะลุเกราะได้ทุกชนิดในระยะไกลกว่า 10 กิโลเมตร ระบบเล็งเป้าแบบ AI จะประมวลผลตำแหน่งศัตรูความเร็วลมอุณหภูมิและทิศทางกระสุนในเสี้ยววินาที เพื่อความแม่นยำสูงสุดนอกจากนี้ยังติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติสำหรับต่อต้านอากาศยาน ฐานปล่อยโดรนอัตโนมัติสำหรับสอดแนม และระบบป้องกันขีปนาวุธที่สามารถยิงสกัดภัยคุกคามก่อนถึงเป้าหมาย ด้วยอาวุธทั้งหมดนี้ TVDE 10 จึงกลายเป็นทั้งปราการและนักล่าที่ไม่มีใครกล้าต่อกร สิ่งที่ทำให้ TVDE 10 แตกต่างจากรถถังรุ่นใดๆ คือระบบ AI ชื่อว่า Helix Combat Brain ซึ่งสามารถควบคุมรถทั้งคันแบบอัตโนมัติเมื่อจำเป็น หมายความว่ารถสามารถปฏิบัติภารกิจโดยไม่มีมนุษย์อยู่ภายใน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง ลดการสูญเสียกำลังพลระบบนี้ยังสามารถเรียนรู้จากภารกิจแต่ละครั้ง วิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูและปรับแผนการรบให้เหมาะสมกับสถานการณ์แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงกับยานพาหนะและโดรนอื่นๆ บนสนามรบเพื่อสร้างเครือข่ายอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกันราวกับเป็นสมองเดียว ภายในห้องควบคุมของ TVDE 10 นั้นล้ำยุคไม่แพ้ภายนอกลูกเรือจะควบคุมผ่านหน้าจอเสมือนจริงแบบรอบทิศทาง พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงคำสั่งมือและอินเทอร์เฟซเชื่อมกับระบบประสาท ทำให้การสั่งงานเป็นไปอย่างรวดเร็ว แม่นยำและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ทันที ห้องโดยสารยังติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยชีวภาพ เบาะรองรับแรงกระแทกและระบบวินิจฉัยอัจฉริยะที่แจ้งเตือนปัญหาได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายร้ายแรง ทำให้ภารกิจระยะยาวปลอดภัยและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ระบบป้องกันอัจฉริยะของ TVDE 10 มีการประเมินภัยคุกคามอัตโนมัติ พร้อมการหลบหลีกและป้องกันหลายชั้น หากมีขีปนาวุธหรือกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้าหา ระบบจะปล่อยควันหลอกคลื่นรบกวนอิเล็กทรอนิกส์แผ่นสะท้อนและตัวขัดขวางเชิงกลเพื่อหยุดภัยคุกคามก่อนจะปะทะตัวถัง ในกรณีฉุกเฉินรถสามารถเปิดใช้งานกรอบพลังงาน ซึ่งสามารถทนต่อการโจมตีโดยตรงได้ในระยะเวลาสั้นๆ ในเชิงโลจิสติก TVDE 10 ก็ยังออกแบบมาอย่างชาญฉลาดตัวถังเป็นแบบ modular สามารถถอดแยกส่วนและขนส่งด้วยเครื่องบินขนส่งขนาดกลางหรือเรือบรรทุกได้ และสามารถประกอบใหม่ภายใน 24 ชั่วโมง ระบบทุกส่วนถูกออกแบบให้เปลี่ยนหรืออัปเกรดได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรถทั้งคัน ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว และทำให้รถสามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง ผลกระทบจากการพัฒนา TVDE 10 ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบเท่านั้น หลายเทคโนโลยีเช่นระบบ AI การจัดการพลังงานและระบบชีวภาพในห้องโดยสาร เริ่มถูกนำไปใช้ในภาคพลเรือนเช่นโดรนช่วยชีวิตระบบอัตโนมัติสำหรับโรงพยาบาลและแม้แต่หุ่นยนต์สำรวจดาวเคราะห์ ถือได้ว่า TVDE 10 คือจุดเปลี่ยนของเทคโนโลยีระดับโลก แน่นอนว่าพร้อมกับพลังอันมหาศาล ก็ย่อมมีคำถามด้านจริยธรรมตามมา โดยเฉพาะประเด็นการตัดสินใจสังหารโดยระบบอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามผู้พัฒนายืนยันว่าทุกการสั่งการสำคัญจะต้องผ่านการควบคุมจากมนุษย์ และมีระบบความปลอดภัยในทุกขั้นตอน เพื่อให้ยังคงมีมนุษย์เป็นผู้ควบคุมการตัดสินใจ จากการทดสอบภาคสนามในหลายประเทศ TVDE 10 ได้แสดงศักยภาพเหนือรถถังทุกคัน ทั้งในด้านความเร็วความอัจฉริยะและการเอาตัวรอดจากการโจมตีหนักหน่วง กลายเป็นแกนหลักของกองกำลังยุทธศาสตร์ในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนป้องกันหรือบุกโจมตีมันสามารถปรับตัวให้เหมาะสมได้ทุกสถานการณ์ ท้ายที่สุด TVDE 10 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือการปฏิวัติขององค์การรบมันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยใหม่ที่มนุษย์และเทคโนโลยีร่วมมือกันเพื่อสร้างเครื่องจักรที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงคราม และอาจเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกในเวลาเดียวกัน